เออแล้วตอนนี้พี่ได้เปิดไหมไม่เนี่ยไปดูก่อนนะโอเค
เฟซบุ๊ก
ได้เปิด โอ้ ชุดก็เสมอกันมากเลยนะแล้วเขาคนผู้ชายคนนี้ เหลือแค่อันเดียวใช่ไหม โอ้ยคนนี้ใส่อันนี้ได้เฉยอะเว้ยเดี๋ยวเขาจะ เป็นเป็นไปไม่ได้เว้ยใส่หมด เฮ้ยเสื้อกันหนาวของผู้ชายอยากจะใส่ ได้ไหมเนี่ยอุ้ยมันเท่เนี่ย สวยเอาแปลกๆเลยนะ หรือว่าเราจะไปหาชุดให้เขาดีไหมทุกคน ไม่หาอะไรที่เป็นแปลกๆแต่งใช่ไหม เรามาใส่สีฟ้าเนี่ย อุ้ยเนี่ยเขาใส่ได้เนี่ยเขาใส่ได้ด้วย หาขอนฟ้ากันเถอะอุ้ยอันนี้ง่ายถือได้หน่อยอุ้ย อุ้ยในนี้มีม่วงอุ้ยถ้ามันเป็นสีมันก็ออกได้เนี่ย เฮ้ย มันก็ได้อยู่นะมันมีฟ้าหน่อยเนี่ยสวยกว่าเลย เฮ้ยชมพูหล่อด้วยมีชมพูด้วย เฮ้ย เฮ้ยเราไม่ได้เอานี่เว้ย เอาเป็นสีแล้วกันมันก็เอาสีฟ้าไง
อุ้ยสภาพบ้านเมืองเขาเหรอเนี่ย
เนาะเราเขาต้องแต่งตัวด้วยความสีฟ้าโอ้ยเราเปลี่ยนเฮ้ย มันไม่สวยมันต้องเป็นแบบสวยๆมันนี้เลย ของที่แปดแปดก็ไม่ค่อยมีขอนฟ้านี่นะเขาไม่ชอบฟ้าสี ขาวแล้วไงอ่ะแล้วก็หาเขาเอ้ยนี่ขอนฟ้าดีเลยเนี่ยอันนี้ ดีเอ้ยมันไม่สวยนี่นี่รู้สึกสวยหน่อย มันไม่สวยใส่อันนี้แหละสวยสวย สวยเลยเลยสติงต้นพาตอนนะ เหมือนว่าเขานั้นใส่ขอนไปเลยนะ เนี่ยเขาใส่ไปสวยมากเลยอ่ะเนี่ย นายไปหาขอนไม่ได้ ไปครับคนก็ไปหาของที่ จะพามาหาข้าวแบบแบบ สีฟ้าที่ร้านที่เราเคยมาหานะ เป็นร้านข้าวเหมือนแล้วก็จะมาหาอุ้ยเจอแล้วนี่ไง เอา มาละเนี่ยแล้วไม่ได้เอาหานะ นี่เราก็เอาง่ายๆนะ ไม่แบบนี้เลย ก็มีเป็นอันนี้ด้วยก็เอาอันนี้ด้วย แล้วก็เอาเป็น แบบนี้เขามีเป็นสร้อยหู สร้อยหูแล้วก็เอา เป็นอันไหนดีอะ สร้อยหูแล้วก็เอาเป็นแบบ เฮ้ยเราก็เอานาฬิกาไหมเนี่ยนาฬิกา ก็มีนะเนี่ยอุ้ยดีเลยดีดีดี ดีนะเนี่ยเนี่ยเป็นฟ้าเลย
เจ้าเลยอ่ะ ประเทศลาวมีหิมะครับ
มันได้กับ ประเทศลาว
โอ้เนื้องูลมควัน
ประเทศลาวเหรอ เขามีการประกาศอันใหม่เหรอ ก็ไม่รู้อ่ะ อุ้ยตรงนี้ก็เอ้ย อ๋อตรงนี้สวยกว่าเรา
อืม
นี่มาใส่ตรงนี้แล้วก็ให้เขา
โค้กเบิร์ดแล้ววะ
นี่ไงนี่
โค้กเบิร์ดแล้ววะ
ฮะ
เฮ้ยอาทิกาเอ้ย
หมดแล้ว
ตรงนี้นะวะ ใช่ไหม ตอนนี้เราเหลือแค่อะไร เนี่ยไปหาตาลหูก่อนนะ ตาลหูแล้วก็เอาเป็นสีฟ้าใช่ไหม ตาลหูฟ้านี่ไงตาลหูฟ้านี่สวยเลย เนี่ยดูตาเราสวยมากเลยอ่ะ มันสวยแปลกๆนะ ตาหูฟ้าฉันแบบตอนสวยของฉัน ฉันนะ ต่อไปเราก็ต้องให้คนนี้แต่งหน้าใช่ไหม เดี๋ยวให้แต่งหน้าดีกว่าแล้วก็ไปหาของดีกว่านะ เดี๋ยวแป๊บนึงจะชี้ไปเอาของแบบ อันนี้ก่อนแล้วกันเฮ้ย อันนั้นมันก็มีสีชมพูเนี่ยให้เพื่อนๆดูก่อนเนี่ยเนี่ย ดูนะออกชมพูชมพูก็มีเนี่ยมันมีสีชมพูเนี่ยเห็นไหมมันมีเลย อันนี้ก็สวยด้วยล่ะ นี่นี่นะคิดมาแล้วโหยมาเดี๋ยวกัน มันเป็นของประดับเนี่ยเฮ้ยแต่ว่าตอนนี้นายนั้น ของอยู่นะ
อย่าไปเข้าอย่าวางแง้งมันนะลูกมันห่างแล้ว
งั้น ลากะอะมาตา ที่คิดหา หาย
ไปอาบน้ำแล้วเหรอ
แล้วไม่เอา
ไปอาบ
เอา
กินข้าวยัง
กินแล้ว
ไปอาบน้ำดิ
อ้าวยายให้อยู่ ให้หนูอยู่ ก็ด่านะ ยายให้หนูอยู่นะนะวะ เอ้ยมันก็เหมือนกันนะต่อไปเราหาแหวนนะเรามาหาแหวนกันนะคน หาแหวนดีกว่า แหวนเอาอันไหนดีนะโคคอนคนเนี้ย นี่เนี่ยก็จะเอาไหนได้นะ ถึงว่าจะเอาอันไหนไม่ได้เดี๋ยวเลือก เราจะมาเลือกตัวนี้ที่เป็น สวิตไปเอาคนนี้ล่ะ เฮ้ย เฮ้ยไหนดูดิอุ้ยแหวนแหวนนี่เราเจอแหวนนี่ล่ะ นี่แหวนก็จะ เราต้องใส่ที่ โอเค หมอคนนี้ไม่มีแหวนเหรอแล้วก็แหวนให้เขาก่อนนี่นี่แหวนให้ใจอุ้ยแหวนผีเสื้อมาก่อนไหมเผื่อผีเสื้อชอบสีนะ เออเลยอู้สวยเนี่ย ฮะ ฮะ อะไรอ่ะก็ไม่ทุกคน
แล้วได้ถึงกำไหม
ทำไม
นั่นแหละประมาณนั้น
อะไรอ่ะ
เจ็บ I love me I love you อย่าบอกว่า love ตรงนี้ฉันคงไม่ได้ไหมถ้ามาหนึ่งเขา
อะไร
ดูดูแม่แม่
ทำไม
วาเลนไทน์ปีนี้ ไม่ใช่ ว้าย
เอาใหม่ได้ไหม เอาใหม่ คนอย่างเจ็บเลยอ่ะ
มันต้องเต้นมันมัน โอ๊ย สมมติเราต่อสู้กัน
ลูกค้าเล่นแล้ว อะไรทำไมไม่ฟันแล้ว โอ้ยไม่ฟัน ทุกคน พี่เป็นบ้าหรือไม่รู้นะ มาหารองเท้ากัน แล้วก่อนเนี่ยเราก็ไปกันเถอะ ไปหาร้านรองเท้าสิเอากลับไปที่ร้านนี้ไหม เออได้แล้วกระเป๋าสีนี้แล้วกันนะ เธอก็ กันนะ หามาหารองเท้า เอาอยู่รองเท้าไหน มันจะเท้าอุ้ยนั่นกระเป๋าของเธอ ใช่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  กระเป๋าของเธอใหญ่กว่าฉันตั้งเยอะเลยนะเนี่ยไม่ใช่ นี่กระเป๋านะทุกคนเฮ้ยเหมือนเอาลืมเอา มา เราจะใช้รองเท้านี้ใช่ไหม สวยนะนะคะ นะคะนะคะ เขาทน สีชมพูเหมือนว่ามันไม่ได้มี ไปอยู่ร้านนี้ใช่ไหม เราไปกันเถอะนะไปหารองเท้า ร้านใหม่แล้วกันหาร้านกระเป๋าดีกว่า แล้วกับร้านนี้มันก็มี ใช่ไหม อัปเกรดใหม่หมดเลยนะทุกคนให้เราอัปเกรดใหม่ก็ทำความร้านใหม่ รองเท้าเราอ่ะ ไม่เป็นไรรองเท้า <laughs> รองเท้าสีชมพูในร้านนี้มีอะไรเดี๋ยวเราจะไม่ได้แบบว่า นี่นะคะทุกคน เราจะไปลองดูก่อน นะ นะ ทุกคนเคยเห็นเหรอ ถามมันเลยเป็นรองเท้าสีชมพูอ่ะ รองเท้าสีชมพูของเราพี่เริ่มแบบนั้น ก็พี่ไปไว้ไหนอ่ะ ใช่ไหม
ท่านพิเตอร์
อ๋อก็มาเห็นรองเท้าเขาไม่เก็บจริงๆ
ไอขอบกระจกที่แหละ
นะใช่ไหม ทุกคน
พี่ลองเล่นอาวีไหม
รองเท้าชมพูเขามันไม่มี ไม่ไม่ไม่เคยเจอเลย รองเท้าสีชมพูไม่มีเลยอ่ะ รองเท้าคู่ใช่ไหมพี่
พี่นิวดาดาเล่นอาวีไหมไหม
ไม่รู้ไม่รู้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 อัปเดตไหม อัปเดตของนี้ไปเลย วันนี้เดี๋ยวเราจะว่ามากันเถอะ ไปดูดิ ไปไปไปเอ้า ก็มันหานี่นะ ร้านเราจะมาเลย
นี่ดิ
พี่หนึ่งเล่นใช้พี่นิวไหม
เนี่ยคนเอ้า
มาสู้กันดิ
กับพี่มาพี่เนี่ย หนูให้นะพี่เนี่ยพี่เอาไป พี่มารับ
นาดาค่ะเดี๋ยวหนูอาบน้ำนะคะ
ค่ะ เพราะว่าเป็นอะไร
มันร้อนร้อนร้อน
นี่หนูเอารองเท้ารองเท้านี้
ไอ้นิวไปไหนลูกพอแล้วหนึ่งกินข้าวอิ่ม
เล่นกันเนี่ย ตายมันไม่เป็นอะไรหรอก
นี่เราจะให้มา
มันไม่เป็นไรหรอก
วันนี้แค่เล่นกันคอหักตายแล้วมั้งเฮ้ย
นะ
ไอ้นิวไปไหนเนี่ย
พี่เราอยู่ในผ้าม่าน นี่เลย
โอ้ยนี่นิวมาเล่นชู้กันไหม
เด็กมึงโทรศัพท์เนี่ยมันไหน
มันก็เล็ก
เอาโทรศัพท์มาตะวัน
ตัวเล็กเท่าเดิมแต่พวกพี่หนึ่งอะตัวใหญ่ขึ้น
ใช่ไหม
ไม่นี่นิวก็ตัวสูงขึ้นเหมือนกัน
มาเล่นไหม ไม่เล่นว่า
แม่หนูอย่าลืมไปอาบน้ำนะคะ
มาสู้กัน มาสู้กัน
แล้วแล้วเรามาสู้กันไหม
นาดาไม่สู้เหรอลูกนาดาตัวเล็ก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่ไหม
พอลูกพี่นวดที่ห้าง
ไปกันเถอะป๊
พอแล้ว
ไม่ห้างมันมันไม่ใช่สปริงด้วยซ้ำเนี่ย
ไปเลย ไปเลยก็ไปเดินแบบกันนะ
เนี่ยมีแค่นี้ได้เป็นสปริงอันนี้ไม่ใช่สปริงก็อยู่ได้
พอแล้วพอแล้วไม่ที่ห้างลูก
ค่ะแล้วก็ไปเดินแบบกันนี่ที่เดินแบบแบบนี้เลย
พักผ่อนพักผ่อนลูก
โอ
พักผ่อ้นพอพอ
ย
เอาซุ่มนี้ เขาทายผมบอกคลิปเลยซุ่มใส่ตะผงในเต็นท์ รอบกัน เพื่อสวนวัวดีครับ
บอ หนึ่งนาวาพอหยุดหยอกกันได้แล้วลูก
อืม
น้องก็มีความสุขกว่าตอนเล่นเกมอยู่ย่าตอนเล่นเกมน้องมีแต่หัวร้อนแล้วก็ร้องไห้เนี่ยอันนี้ยิ้มหัวเราะเนี่ยย่า
แสดงแบบนะ เป็นสีนี้เลยค่ะ
ดาดาลงโรงเรียนแมว
ว้ายห้าสิบกิโลเว้ย
เอาใส่รูนะ
ว้าย
อืม
ฉันเอง
ว้าย ว้ายโอ้ม
คอผมดังป๊อก
ก็ตอนเนี่ยนะที่จำไม่ได้อ่ะ
โอ้อะไรครับเขาเรียกอะไร
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย ยัดเอ้ย
โอ้ย ว้า ว้า เออเออเออโอ้ย
ได้แค่นี้ แป๊บนึงหยุดก่อนโทรศัพท์ผม ไม่ได้หยุดก่อนขอโทรศัพท์ ฉันเอง
เออฉันเองเหรอ เอ้ย เยอะ โอ้สุดเลย โอ้ เออเออ ไอ้ยช่วยด้วยไอ้
พี่ได้ยินเสียงคนชุบกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดมาดูก่อน ว้า
อาจุมา
ลุกได้แล้วก็ลุกได้แล้ว เกมมันจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ หืมหืม
อะไรมันก็เลยนะ
โอ้ยเด็กเด็กน้อง ขวาแล้วนะ ว่าถึงจะมีความสุขก็พอแล้วลูกมันวุ่นวายจริงนะเห็นไหมมันออกห่างกันเลย
โอ้ย ยายยาช่วยด้วย ยายเออ ว้ายไม่เล่นแล้วสกปรกชิบหายเลย ว้าย อุ้ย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  อารมณ์เอง ตีลังกาไปซะ
ฉันทนไม่ไหว
มาแล้ว รอรับพลังอยู่ มาสิ เอ้ย บักถึกตีกันอยู่
ทำได้แค่นี้เองเหรอ หลัง
อะไรนะคะ ตอนนี้ฉันทำอะไรพี่คนพี่พูด ฉันทำอะไรผิดนะคะฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเองค่ะคุณทำอะไร จะทำอะไรกับฉันนะคะ ก็ฉันไม่รู้นะครับ แล้วผมพูดเรื่องอะไรอ่ะผมไม่รู้นะคะ คนนั้นพูดเรื่องอะไรอ่ะแสดงให้ผมดูหน่อย ไหน ก็คุณงานตั้งนานงานไงแล้วตอนเนี้ย คุณได้สมุดที่ฉันเอา มันหายไปไหน นะเอ้ยทุกคนอะไร
แหว แหว แหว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  แหว
อ๋อก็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  นะ
อ่าดาดา เออ
ต่อต่อสู้กับใครก็ได้ไหมเนี่ย
โอ้ย นาดาข้องขายหนึ่งอ่ะ
นาดานาดานาดาไปนั่งพี่ทำไมลูก
นี่นี่นี่ใครอยากเป็นขยะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา เอาไอ้หนึ่งโดนลุม
สู้เรามาด้วย
นี่แน่ เฮ้ย คนนี้ก็ก่อนคนนี้ก็ผลัก ว้าว โอ้
ไม่บายของ
ดูดูคนลุมพี่หนึ่งดูดูคนลุมพี่หนึ่งแม่พัด ดูดู
นี่ค่ะ
อ่า
เฮ้ย จบแล้วนะคะ